สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ RC Hobby World ครับผม จากกระแสที่เพื่อนๆได้สอบถามเข้ามาใน RC Hobby World แล้วก็ Casimoto Thailand นะครับ เกี่ยวกับรถ GRAVITY เรามาดูกันนะครับว่า GRAVITY คันนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเพจนะครับ เพจของเราเป็นเพจ Kevlar มาเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปอัพแล้วนะครับ อย่างที่2ก็คือห้องเครื่องก็เป็นห้องเครื่องอลูมาแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ one way หน้ากับ spool หลังเราก็มีมาให้แล้ว เรามาดูอัตราทดกันครับว่าอัตราทดของเราเป็นยังไงนะครับ ก็ GRAVITY ตัวนี้ก็อัตราทดอยู่ที่ 1.4 จะประกอบด้วยพูเล่เบอร์ 39 15 18 15 18 แล้วก็ 39 ครับ มาดูกันที่วงเลี้ยวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบวงเลี้ยวเยอะๆนี่เลยครับตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวรถหมดไปแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดูกันที่ อะไหล่ที่ให้มานะครับ ในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถุงที่1เลยนะครับ จะเป็นพวก ชุดวาล์วครับผม ชุด O-ring นะครับ แล้วก็จะมีคลิป สายล็อกแบต ตัวขาตั้ง servo นะครับ ตัวเล็ก แล้วก็เสาต่อ body ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกแบตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากวางแบตแนวนอนอยากวางแนวขวางตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลย เราก็เอามาล็อกเข้ากับตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวเพจเนี่ยออกนะครับ ก็สามารถล็อกได้แล้วนะครับ ส่วนถุงที่2นี้ก็จะเป็นพวกชุดน็อตกับ servo server แล้วก็ชุดแขนชักเลี้ยว ถุงที่3ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับประแจ ถุงที่4 pinion ส่วนที่5นี้ก็คือหางปลาครับสำหรับนัก drift นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ที่กำลังมองหารถ 110 ขับเคลื่อนระบบ CS ผมขอแนะนำนี่เลยครับ Casimoto GRAVITY รถที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ครับผม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ